สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มาถึงที่สนามลำพูนวอริเออร์
ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวออยจะร่วมทำกิจกรรมก่อน ร่วมทำกิจกรรมก็คือเดี๋ยวจะถ่ายรูป กับกิกกี้ได้เสื้อมาหนึ่งตัวแน่ <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่หน้าช็อปเลย รอก่อนติ๊ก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  นี่ นะถึงแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
Okay.
โอเคขอบคุณค่ะ
Enjoy.
เจ็บ
เจ็บ เจ็บ
ใช่ไหม
What is เจ็บ
<laughs> อุ้ยได้แล้วเราก็ได้เสื้อมาแล้ว <laughs> ได้เสื้อสีดำมาหนึ่งตัวเพราะว่าร่วมเล่นกิจกรรมทางเพจของสโมสรค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศของ วันนี้กัน สวัสดีเจ้า
หมุนหมุนอะไรอยู่แถวนี้จ๊ะ
เจ้า <laughs> กำลังเก็บบรรยากาศอยู่เจ้า วันนี้รู้สึกอย่างไรพ่องเจ้า
ขอสาม
สามแต้มในบ้านเลย แต่ก็ยากอยู่นะ ที่แบบว่าเราจะต้องสู้กับประจวบ
แม่นพี่
แล้ว รู้สึกอย่างไรที่เราได้กลับมาเตะในบ้านเจ้า
มันก็ภูมิใจครับ
ภูมิใจภูมิใจขนาด <laughs> ขอบคุณนะเจ้า
ใช่
ถ่ายรูปกันเจ้า
ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า นั่งฟังไหนกันเจ้า ฟังนี่ อ๋อ เจ้า นี่คือช็อปของลำพูนวอริเออร์ของเรานี่เอง เดี๋ยวออยจะพาไปเดินดูด้านในช็อปกัน ว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็นถ้วยแอร์เย็นมาก สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้แชมป์ไทยลีก นี่ไง ไทยลีก2อันนี้ก็บอล ลีก3อันนี้ มาดูเสื้อกัน สวัสดีครับ นี่ อันนี้จะเป็น เสื้อ สีขาวเนาะ สีดำโก สีแดง ชมพูสวยปะ สวัสดีครับ ตู นี่ สีไหม สวยไหม สีชมพูสวยไหม อันนี้ค่ะ สีนี้อ่ะ ลายหินอ่อน ลายหินอ่อนก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วสีที่มันเป็นลายอันเนี้ย แล้วก็สีขาวที่เป็นลายเดียวกัน
ลายแบบนี้จะมีสี
ชมพู สี เขียว ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยกันมา เพราะว่าเตะ1 ทุ่มไง เตะ1 ทุ่ม บางคนก็ขึ้นสแตนไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเดิน สวัสดีค่ะ ได้แล้วเจ้า ได้แล้ว <laughs> เราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ สวัสดีเจ้า <laughs> นั่งไหนกัน นั่งนี่กันกัน เจ้าไปเจอกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ฮู้สึกอย่างไดพ่องเจ้าที่เฮามากลับมาเตะในบ้านเฮา
ดีรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับที่ว่าต้องได้เตะที่ลำพูนนะครับทุกทีต้องไป700 ปีตลอดเนาะ
เจ้า
การเดินทางมันก็ไกลน้อย แต่ก็ต้องไปทุกนัดครับ เพราะว่า ลำพูนมันอยู่ในสายเลือดเนาะ
กองเชียร์ที่น่ารักนี่เอง
จ้า
<laughs> แล้วไอ้เหรอคือว่าไดเจ้า
ยอดเยี่ยมครับวันนี้ครับ ทีมลำพูนต้องอยู่ลำพูนครับ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เออ
3 แต้มแน่นอนครับ ไม่พลาด
สกอร์ตะไดเจ้า
วันนี้ครับ น่าจะ3-0แน่นอนนะ
3-0นะ จัดไปเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เฮาห่างหายจากบ้านนี่ไปนานคือว่าไดของเจ้าที่เฮากลับมารอบนี้
ก็คือ คนละปูนเนาะก็ต้องเล่นในสนามบ้านเฮา
เจ้า
ก็คือ อย่างไรอ่ะคือความผูกพันเนาะคนละปูนต้องเล่นในสนามที่ ของ ตัวเอง
อ้ายรู้สึกไดห้อง
ก็
ตอนเนี้ย
ก็ดีครับที่ห่างหายจาก สนามนี้ไปหลายเดือนเนาะ
แล้ว
ก็ วันนี้ ต้อง3 แต้มอย่างเดียวครับ
แล้วก็กองเชียร์จะเต็มสนามเลยมันก่อน
แม่นครับผม
เจ้าค่ะขุนศึกกันนะคะห่างหายกันไปนานคิดถึงแย่เลย สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า ไปค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ จะขึ้นสนามละ จะมาดูว่าบนสแตนมันมีคนเยอะไหม โอ้กองนี่คือ บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คนโคตรนักเลย ดูจำนวนคนตอนนี้ ก็ คนโคตรนักอะ สวัสดีค่ะ จับมือหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
ได้รูปเหรอพี่ชายอยากได้ผมเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สามแต้มนะน้อง
ค่ะ ค่ะ กว่าจะเห็นเบิดคำสิว่าว จบครึ่งแรก ตอนนี้ก็เสมอกันไป0-0เนาะขอถามก่อนว่า หลังจบครึ่งแรกไปเป็นยังไงพ่องเจ้า
ปูนยังขาดความคมครับจังหวะบุกโอเคแล้วแต่ว่ายังขาดความคมเดี๋ยวครึ่งหลัง
ขาดความคมแม่น
แอนเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยว คมแน่นอนยิงแน่นอนครึ่งหลังครับผม
<laughs> โอเค รอดูครึ่งหลังเจ้า
เดี๋ยวเราเชียร์ครึ่งหลังครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้คือพักครึ่งแรกนะคะ คือแบบ คนกำลังทยอยลงไปเข้าห้องน้ำ หาอะไรกินกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปกัน
One striker.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่รัก กลิ่นหอม
ครึ่งแรกเป็นยังไง
แม่นละ
Half time
Half time ปกติ1-0แม่โอเค สบายสบาย
สบายสบายเดี๋ยวรอดูครึ่งหลัง
ครับ
บาย
จุบจุบจากกันไหม
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยว สวัสดีครับ จบครึ่งแรกไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
นักเตะประจวบไม่ได้กินข้าวครับ
<laughs> ดีดีดี
ใช่ใช่อ่ะ
ดีดี
อันนี้ดีๆพี่
ใช่เหรอแล้วลำพูนล่ะ
ก็เล่นดีอยู่
เล่นอยู่แต่ก็
แต่ ต่อบอลไม่ค่อยดี
ใช่เราคม
ส่ง
เรายังไม่มีความคม
ใช่
เดี๋ยวรอครึ่งหลังเนาะ หลังหนึ่งลูก
โดยเฉพาะหมูเด้งเลย
<laughs> เอาไม่ว่าเข้า โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยว จบครึ่งแรกไปแล้วรู้สึกยังไงพ่องเจ้า
ก็วันนี้เป็นเกมที่สนุกนะครับ ก็ วันนี้เป็นเกมที่เปิดบ้านผมเพิ่งเคยมาชมในสนามครั้งแรก คือผมเป็นคนขอนแก่นครับ
ครั้งแรกเลยเหรอคะ อ๋อ
แต่ว่า หัวใจเป็นลำพูนครับก็คือลูกชายมาติดอะคาเดมี่ของลำพูน
อืม
ก็คือย้ายตามกันมาครับ
อ๋อ
ก็วันนี้สนุกครับ เดี๋ยวรอชมครึ่งหลัง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เขาก็แบบว่าทยอยกันลงมาซื้อนงซื้อน้ำจบครึ่งแรกไปรู้สึกยังไงพ้องค่ะ
ก็ วันนี้รู้สึกว่าเล่นดีครับ
เล่นดี
happy เล่นทั่วสนามดีครับ ปกติจะขึ้นฝั่งเดียว
แต่ว่าเราขาดความคมไปหน่อยเนาะ
แม่นครับ ยิง
แล้วก็รู้สึกยังไงพ้องค่ะที่วันนี้เราได้มาเตะในสนามบ้านเรา
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ มันเดินทางสะดวกดีครับ ไม่ต้องไปไกลเหมือนไปเชียงใหม่ไงเดินทางเป็นชั่วโมงครับผม
แม่นส่วนใหญ่ แม่นจ้ะ
ส่วนใหญ่ไปเชียงใหม่ก็ไปคุณนัทอยู่นะครับ <laughs> ครับผมครับ
แม่ พ่อคนละปูนเนาะเราเป็นคนละปูนขอบคุณเจ้า
ครับผม
สวัสดีเจ้าเนตาวันนี้รู้สึกยังไงที่เรามาเตะในบ้านเจ้า
ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าดีใจมากมากเลยคนมาเป็นนักตัวเนาะแต่ยังมาแค่เต็มที่แต่บางคนอาจจะบอกว่า ได้มาลำพูนบางคนก็อาจ ว่าอัน บัตรมามีแล้วอะแต่จริงอย่างที่ตี้ว่าหันจัดหนักเนาะเออแต่เขาว่ามันคือการเหตุที่บางคนว่า
มีอยู่แม่น
บัตรมันมามีอ่ะจะได้เหมือนกันนะปิดกั้นคนที่ไม่ได้มาน่ะ
น่าเสียดายขนาดแต่ที่
จะได้ขนาดเออใช่ละ
ตั้งบนน่าจะเต็ม
ใช่ใช่พอดีว่ามันมีคนเขาอันนี้มาได้เนาะ แต่ไฟหน้าของมูตี้เนี่ยไปฟังบอกว่าอันบัตรหมดบัตรหมดแต่เนอร์เราเข้ามาอันนี้แต่ว่าเอ็นดูเปิดเอ็นดูคนที่เปิ้ลจะให้มาเปิ้ลจะมาก็กลัวมันมามีบัตรขาย แม่นกับต้าวงัวว่า
แม่นเจ้า
เจ้าฝากไว้ตัวเนอร์ฝากบอกคือตัวเนอร์ต้าวงัวเนอร์
เจ้าขอบคุณค่ะ ได้เจ้า ครึ่งหลังมาแล้วกำลังจะมาหนูอยู่ไม่พลาดนะพลาดไม่ได้ ขึ้นไปก่อนไม่ได้แล้วค่ะ ได้ค่ะ มาแล้วครึ่งหลังเราจะต้องทำได้ค่ะ มาเลย ไป เจ้า เอ้าสวัสดีเจ้า ครึ่งหลังเราจะทำได้ไหมคะ ได้แน่นอนครับ จัดไปนะ กี่ลูกดี โอเคลุย จบเกมแล้ว เสมอไป0-0 เสียดายจังเลยในบ้านเลย ไม่เป็นไร สู้ต่อไปค่ะ มีเชียร์ลำพูน
บ้านของเรา ในวันนี้ครับผม
ความรู้สึกยังไงที่ได้มากลับมาเตะที่บ้านคะ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ หมายถึงว่าความรู้สึกที่มากลับมาเตะที่บ้านเรา มันระยะทางมันบ่ไกลเจ้า
แล้วหลังจบเกมนี้คิดว่าเป็นยังไงพ่อง
ก็ถือว่า
ดีแต่ มันก็ยังขาดกันเกินอยู่นะครับแรกเราเล่นดีมาก
ครึ่งหลังเราตายครับ
ครึ่งหลังเรา
ครึ่งหลังเหรอ tempo เกมมันไม่ดีเลยพี่ กลางก็คุมอะไรไม่ได้เลยผมว่านะ
ครึ่ง
ผมไม่ได้
หลังเรา
ไม่โอเค
คุมอะไรไม่ได้ ครึ่งแรกเราเยี่ยม
โค้ชเตี้ยแก้มาจบเลย
เล่นในบ้าน
เหนื่อยกันหมดละ
เราเล่นในบ้านเล่น หน้าคนเดียวนี่มัน
ทำอะไรไม่ได้
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ